สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาปาดบ่าวาล์วงานมือนะครับอ่าแบบเนียนๆนะครับใช้ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องทำฝาโดยตรงหรือว่าเครื่องมิลลิ่งสว่านแท่นอะไรต่างๆนะครับในการที่ว่าเรางบประหยัดนะครับพี่ๆช่างเพื่อนๆช่างที่ไม่มีตังค์ซื้อ เครื่องมือที่ราคาสูงๆนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะ พามาสอนปาดแล้วก็พามาดูอุปกรณ์นะครับสำหรับคนที่สั่งซื้อไปหรือว่ามีอยู่แล้วนะครับอยาก ดูเทคนิคแบ่งปันความรู้กันก็แชร์ความรู้กันมาได้นะครับไม่ว่ากันนะครับอ่า เป็นช่างไม่จำเป็นต้องเบ่งใส่กันนะครับอ่ามีอะไรก็ปรึกษาพูดคุยกันนะครับอ่าในชุดที่เราปาดบ่าวาล์วนะครับก็จะมีอ่า ตัวจับนะครับตัวจับแกนวาล์วตัวจับแกนปาดนะครับอ่าแล้วก็จะมีแกนปาดวาล์วนะครับอ่าแกนจับมีดนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นแกนห้ามิลนะครับห้ามิลนะครับอ่าตัวนี้เราก็จะประกบเข้าอย่างนี้นะครับอ่า นี่สองชุดแล้วนะเอา แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า อ่าเราก็ขันหกเหลี่ยมเลยนะครับอาจจะเก่าหน่อยนะครับตัวนี้ก็นานแล้วนะครับ ก็จะมีด้ามมือหมุนนะครับนี่เหล็กมือหมุนแล้วก็สอดใส่เข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้แล้วแต่ความถนัดในการหมุนนะครับจะเอาไว้กึ่งกลางหรือว่าจะเอาไว้ขอบขอบอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่คนถนัดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะเอาไว้กึ่งกลางแล้วกัน นะครับอ่าลิงด้วยสายตา โอเคขันน็อตล็อกเอเสร็จแล้วนะครับต่อไปในอุปกรณ์ก็จะมีมีดปาดให้หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นมีดสามมุมนะครับ อ่าตัวนี้เป็นมีดสามมุมปาดทีเดียวจบเลยนะครับก็ มีมุมหน้าตัดแล้วก็มุมตีห้าแล้วก็ล้วงรูในอ่ะไหนดูจะชัดนี่ครับตัวนี้มีดอาจจะ เก่าแล้วนะครับตัวนี้ปาดมาก็น่าจะร้อยกว่าฝาแล้วครับมีดนี้ยังไม่ได้รับยังไม่ได้อะไรเลยนะครับก็ยังคมอยู่นะครับปาดเป็นร้อยฝาแล้วนะครับอ่ะอุ้ยโดนกล้องอ่ะ มีดเราก็จะใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับนี่ ใส่เข้าไป อ่ะตัวนี้เราขันน็อตล็อกไว้นิดนึง อ่ะขันตึงๆมือแค่ไม่ให้มีดมันตกหล่นหายนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับอ่ะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับก่อนที่เราจะเริ่มปาดกันก็จะมีหิน หินเพชรนะครับ อ่าหินเพชรตัวนี้จะเป็นหินคุมองศานะครับอ่าเวลาเราเจีย ไปเนี่ยองศาของหินเนี่ยก็จะไม่เสียนะครับก็จะอยู่คงรูปเดิมนะครับก็จะมีมีมีให้สองตัวนะครับไอดีเสียนะครับ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมหาเบอร์เนียกันเดี๋ยววัดให้ดูเลยนะครับว่า อ่าเรา ที่วางไว้ไหนเราว่าเบอร์เนีย อ่ะนะครับหินตัวเล็กนะครับ ความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบสาม ฮะเศษหลังไม่เอานะครับเศษหลังก็เผื่อๆไว้ยี่สิบสามนะครับ วงรูในก็ สิบสาม ประมาณสิบสามนะครับก็ขนาดวาล์วตั้งแต่สิบสามถึงยี่สิบสามสามารถใช้หินตัวนี้นะครับ รับหน้าเก็บได้นะครับเพื่อเราไม่ต้องการบดวาล์วนะครับก็จะอยู่เลยนะครับ ต่อไปมาดูหินตัวใหญ่หินตัวใหญ่ก็มีขนาดความกว้างที่ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดรูในก็ สิบเก้านะครับก็ตอนนี้ก็ อ่า เจีย เก็บนะครับได้ตั้งแต่สิบเก้าถึงยี่สิบแปดนะครับก็วาล์วโซนิกก็ เจียได้นะครับปาดได้นะครับก็มีหลายขนาดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่ได้ไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีแกน อ่า แกนจับหินเพชรนะครับนี่ด้ามจับตัวนี้ผมกลึงใส่กับสว่านนะครับแล้วแต่ใครจะไปทำนะครับหรือจะสั่งผมทำก็ได้ อ่ะตัวนี้เราก็จะใส่ไปอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะได้มารับนะครับ อ่าเดี๋ยวใส่ดูก่อน อ่าหมุนเข้าไปอย่างนี้พอถึงตึงมือนะครับตัวนี้เพื่อจะได้ใส่กับ หลอดวาล์วเพื่อจะไปหมุนนะครับเก็บหน้าเพื่อให้ไม่ต้องบดวาล์วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เราก็สามารถหมุนเก็บอย่างนี้ได้เลย นี่มันก็จะกิน ตามตรงนี้นะครับอ่ะ ประมาณนี้ อ่าในชุดอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มปาดกันเลยนะครับทีนี้ เรามาเริ่มปาดกันเลยขอปรับมุมกล้องก่อน อ่ะ ในการปาดนะครับแล้วก็จะเอาชุดปาดมาเลยนะครับนี่ อ่าก็ใส่ไปน้ำมันไปที่แกนนะครับอย่าค้ำแรงนะครับอ่า ใส่น้ำมันไปที่แกนเลยแล้วก็ใส่ลงไป อ่าตัวนี้จะฟิตพอดีมากเลยนะครับ
I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
ตัวนี้ก็ทำได้ทุกคนนะครับร้านทำทั่วไปหรืออะไร ขอปรับกล้องก่อนแป๊บนึงนะครับ อ่ะเราก็จะมาปรับตั้งมีด โอ้ยไปหมดแล้ว อ่ะ ขันมีดออกมาเลยนะครับขันตัวล็อกมีด นี่ขยับมีดแค่ให้กินบ่าเหล็กนะครับอันดับแรกนะครับ เทคนิคผมนะ ผมจะขยับมีดให้กินแค่บ่าเหล็กก่อน อ่า ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพามาดูนี่ก่อนนะครับที่เราจะทำการปาดทำไมถึงปาดนะครับตัวนี้ลูกค้าสั่งผมปาดนะครับ ปาดบ่าแต่ว่าใช้วาล์วตัวเดิมนะครับอ่ะก็ทำให้ตามสั่งนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับก็คือที่เราจะปาดเนี่ยทำไมถึงปาดนะครับก็คือหน้าสี่สิบห้าของมันเนี่ยมันกว้างแล้วนะครับนี่ หน้าตรงนี้นะมันกว้างนะครับ การรับของหน้าสัมผัสของวาล์วเนี่ยนะครับนี่ นี่เห็นไหม หน้าตรงนี้มันกว้างนะครับมันกินไปเยอะแล้วนะครับทำให้เวลาเราบดวาล์วเนี่ยถ้ามันเต็มจนเกินไปจนรั่วเหลือเนี่ย มันก็จะบดวาล์วไม่อยู่สักทีนะครับอ่าเราจำเป็นต้องปาดบ่าเปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับนี่ เราก็จะปาดให้หน้าสี่สิบห้ามันแคบลงครับอ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มปาดกันเลย อ่าเสียเวลา อ่า ตั้งมีดกินแค่ตัวเหล็กก่อนนะครับอ่า เราก็ล็อกมีดเลยนะครับ อ่าแล้วก็หมุนไปเบาๆนะครับเอามือวางวางบนเฉยๆนะครับนี่ มือเราก็วางค้ำไว้เฉยๆนะครับพลังมือค้ำนะครับ ค้ำไว้เฉยๆนะครับไม่ต้องไปกดอะไรมันเยอะนะ เดี๋ยวมันจะกินจนเกินไปมันจะทำให้กินไม่เท่ากันนะครับอ่ามือเราก็วางค้ำไว้น้ำหนักของมือเรานี่แหละนะครับ แล้วก็หมุนไปตรงๆทั่วไปหมุนอ้อมไปอ้อมมาอย่างนี้นะครับ อ่าสังเกตดูเห็นไหมครับมันก็จะเริ่มกินไปแล้วนะครับเห็นไหม อ่า ทีนี้นะครับผมจะขยับมีดออกนิดนึงทีนี้ กินไปสักระยะปรับมีดออกนิดนึงนะครับใช้เทคนิคการเอามือหยิบนะครับหยิบออกมานิดเดียว แล้วก็ล็อก นะครับอ่า แล้วก็มาปาดอีกรอบนะครับ มันจะสะกิดเนื้อมีเนียมอ่ะนิดนึงนะครับอ่าขยับออกอีกนิดนึงก่อน อ่าใช้การสัมผัสนะครับ อ่าล็อกไว้เลย อ่านี่ออกเยอะไป อ่ามันจะกินเนื้อมีเนียมนิดนึงนะครับนิดนึง อ่ะ แล้วก็ปาดไปเลยนะครับค่อยปาดค่อยๆกินนะครับ อย่าไปกินเยอะเห็นไหมเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ก่อน หนักกว่าเดิม อ่ะ ก็มือค้ำไปเรื่อยๆนะครับกินเบาๆ อ่ากินเบาๆมาเรื่อยๆนะครับ ให้หน้าสี่สิบห้ามันแคบลงนะครับ น้ำหนักมือเดิมๆของเราเลยนะครับ ไม่ต้องออกแรงนะครับเดี๋ยวมันจะกินไป ถ้ามันเริ่มหมุนเบาแล้วนะครับไม่ค่อยกินแล้วไม่ใช่มีดไม่คมนะครับ ถ้าเราอยากให้มันกินกว่านี้เราต้องเพิ่มน้ำหนักมือนะครับอ่ะ อ่ะ ตอนนี้ถ้ามันกินเบาแล้วนะครับผมก็จะพอแล้ว ต่อไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้มาดูตอนนี้คือหน้าสี่สิบห้าเนี่ย เห็นไหมแคบเหลือนิดเดียวแล้วนี่เห็นไหมเหลือบามเนี่ยนิดเดียว อ่ะเหลือนิดเดียว ก็คือถ้ายังไม่เคยปาดบ่ามาเนี่ยมันจะมีล้วงรูในอยู่แล้วนะครับ อ่ะหินหินเพชรผมไปไหนอ่ะต่อไปนะครับใช้หินเพชรเก็บ ใช้มือเรานี่แหละหมุน ต่อครับเมื่อกี้ลูกค้ารถมา remap ก็เลยได้ remap ให้ลูกค้าก่อนนะครับ อ่ะเมื่อเราปาดเสร็จแล้วนะครับอ่าสี่สิบห้าแคบแล้วนะครับผมจะเน้นที่สี่สิบห้านะครับไม่ได้เน้นตัวอื่นมากมายนะครับแล้วก็ ปั่นเลยนะครับผมแล้วก็ใช้มือเรานี่แหละหมุนธรรมดาเนี่ย นะครับหินเพชรนะครับเก็บ เพื่อที่จะ ไม่ต้องบดวาล์วเยอะนะครับสำหรับวาล์วที่ใช้งานมาแล้ว ลูกค้าก็จะใช้วาล์วตัวเก่าตัวนี้เลย อ่ะ เจ็บเราก็ดูนะครับว่าหินเพชรเนี่ยมันกินรอบหรือยัง นะครับ อ่ะมันกินเต็มหน้าสี่สิบห้านี่ยังนะครับนี่เห็นไหมบ่าตัวนี้นะครับนี่ อ่ะมันกินรอบหรือยังนะครับ อ่ะแล้วก็หมุนถ้าตรงไหนยังไม่กินรอบนะครับเราก็หมุนปั่นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่รู้นะครับเราอยากรู้เราก็เมจิกก็ได้นะครับเมจิกเมจิกอยู่ไหนไม่รู้หาไม่เห็นละอ่ะ เมจิกเราเนี่ยนะครับ แต้มไปเลยนะครับนี่ แต้มไปเลย นี่ แล้วก็หินเพชรนะครับ หมุนดู สักสองรอบสามรอบอ่ะแล้วก็ยกดูเห็นไหม นะมันก็จะกิน เท่ากัน ไม่ต้องกดแรงนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับนี่นี่ผมก็จะเก็บเท่านี้พอ อ่ะเดี๋ยวมาดูวาล์วตัวเดิมของเขานะครับ อ่า อ๋อ แต่เดิมก็จะมีคราบอะไรต่างๆนะครับ เศษ อ่า นี่เราเคาะไปแล้วเราก็มาดู นั่นนะ สีลวด อ่า เดี๋ยวไม่เห็น อ่า สังเกตไหมเนี่ยครับ เราจะเห็นรอย นี่ รอยก็จะอยู่ที่กลางใบ นี่รอยเห็นไหม อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ตัว ไอดี อ่า เดี๋ยวมาดูไอเสียกันบ้าง แล้วก็จับใส่กับปากกานี่แหละนะครับ ปากกาบ้านๆของเราเนี่ยครับ อ่ะ แล้วก็มาปาดไอเสียต่อกันเลย สำหรับคนที่สั่งซื้อนะครับ ผมก็จะมีคลิปละเอียดแบบชัดๆทุกมุมนะครับ สอนก็จะทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ อ่า เราก็ตั้งมีดนะครับ เห็นไหม ตั้งมีดออกมาแค่กินบ่าเหล็กก่อนนะครับ แค่กินบ่าเหล็กก่อน ตั้งในแล้วเราก็กินไปเลย ปาดไปเลยนะครับนี่ เน้น สี่สิบห้า นะครับ เห็นไหม มันเริ่มกินบ่ามีเนียมแล้ว อ่ะ ตอนนี้ผมขยับมีดออกมา เยอะไป อ่ะ แล้วก็ถอยกลับไปนิดนึง อย่ากดแรงนะครับ มือค้ำเบาๆมือวางเนี่ย น้ำหนักมือเรานี่แหละ จนกว่ามันจะไม่ค่อยกินนะครับ อืม กดได้นะครับ สำหรับคนที่มือเบา ก็กดธรรมดานะ ไม่ต้องกดแรงนะครับ ไม่ต้องกดแรง ไม่ต้องกดแรงนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมือเวลาเรา ถ้าเรากดเนี่ย บางทีเรากดไปเราเมื่อย มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่มันกินน้อย ช่วงหนึ่งเรากดแรงไปมาก มันก็จะกินเยอะ อ่า เราก็ตัด สี่สิบห้า ให้เล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เวลาปาดเนี่ยผมก็จะถอย เวลามันหยุดผมจะถอยมีดมานิดนึง แล้วก็ค่อยหมุนต่อนะครับ อ่า ตอนนี้ สี่สิบห้า แคบแล้วนะครับ สี่สิบห้า เล็กลงแล้ว ทีนี้เราก็ใช้หินเพชรเรา อ่า เมื่อกี้เราใช้หินตัวใหญ่ หินตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาใช้หินตัวเล็ก ผมวางไว้ไหนละ อ่ะ หินตัวเล็กนี่นะครับ เคี้ยวก็เดียวกันเลยนะครับ นี่ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย หินตัวเล็กนะครับ อ่า เราก็ใส่เข้าไป เก็บบ่านะครับ เก็บบ่าสี่สิบห้า เก็บกินให้ทั่วนะครับ กินให้ครบทุกมุมนะ เป็นวงกลม แล้วก็เวลาเก็บก็ดูด้วยว่าตามดตาอะไรมันหายหรือยัง เราจะไม่ได้แต่ง อ่า ข้างล่างเยอะนะครับ เพราะว่า หลอดเราไม่ได้เปลี่ยน ตัวนี้สามารถใช้เปลี่ยนหลอดแล้วก็ปาดบ่าได้ไหม ได้นะครับ จบได้เลย อืม นี่แล้วก็มาดูว่ามันกินทุกมุมหรือยัง อ่า ตอนนี้สังเกตคร่าวๆกินครบแล้ว นะครับ ไม่ชัวร์ เมจิกเรา แต้มไปเลย ไหน ตัวนี้ถ้าเราใช้วาล์วเก่าเนี่ย เราต้องได้บดสักนิดนะครับ เพราะว่า องศาของวาล์วเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปแล้วนะครับ อ่ะ เห็นไหม กินทั่วแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหม มันก็จะกินไปทั่วเลยนะครับนี่ อ่ะ เดี๋ยวล้างน้ำมันออกให้ดู นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่คือหน้าสี่สิบห้านะครับนี่ อ่า ผมก็จะเน้นหน้าสี่สิบห้าในเล็กนิดนึงนะครับ ทางนี้ก็เล็กเห็นไหม โอเค แค่นี้นะครับ งานปาดบ่างานมือ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็สำหรับใครที่ซื้อชุดไปหรือไปทำเนี่ย ก็ ไม่เข้าใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ใส่วาล์วดู อ่า เมื่อกี้ไปรับของลูกค้านะครับ ส่งมาทำ ของก็ส่งมาทำได้เรื่อยๆอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็เปิดรับอยู่ นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรือนมั้ง ส่วนมากคนส่งเรือนมาทำเยอะมาก เรือนฝา ข้อเหวี่ยงเสื้อนะครับนี่ อ่า ดูเวลาปาด เด้งเลยนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับปาดบ่างานมือ อ่ะ ตัวนี้ก็จะมีซึมอยู่นะครับไม่ใช่ว่า ปาดแล้วจะสนิทเลยนะครับวาล์วโอเคครับก็เสร็จแล้วนะครับปาดบ่าวาล์ว งานมือนะครับตัวนี้ก็ ลูกค้าใช้เป็นวาล์วเดิมๆวาล์วเดิมของมันเลยนะครับดู สภาพวาล์วคือเย็นเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราต้อง ให้ลูกค้าบดด้วยนะครับตัวนี้ ลูกค้าบดด้วย ตัวนี้ยังดูดีกว่าเลย นะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ เริ่มว่านะครับเดี๋ยวอาจจะทำคลิปคว้านเรือนลงให้ด้วยนะครับว่า เราคว้านยังไงแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ